ถ้าไม่มี free game ก็โอ้ยช็อตนี้ว่ายังไง ว่ายังไง ว่ายังไง เต็มหน้าไป คูณ8เรียบร้อยท่านผู้ชม
คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
มาผมก็ขอกราบสวัสดีครับผู้ชมทุกคนและก็ทุกท่านด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเกม Emoji Riches นะ ก็เป็นเกมทรัพย์สมบัติแห่ง Emoji นะครับผมนะ เป็นเกมใหม่ล่าสุดเลยครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูผมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้เลยนะครับผมนะ อยู่กับช่องนักปั่นมือสมัครเล่นนะ อยู่ใน UC88 เกมนะครับผมนะ โอเคครับผมนะ ก็เป็นเกมใหม่นะ ก็เริ่มต้น bet สัก เท่าไหร่ดีนะ ไป4 บาทอะไรกันนะท่านผู้ชม ตัวระเบิด ในค่าย PG อย่างที่ทุกคนรู้จักดีนะครับค่ายมันกราฟิกมันค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ชัดมากนะครับผมนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย scatter นะ scatter ต้องมาละอุ้ย scatter มาท่านผู้ชม ผมไม่ได้ดูว่ามันอัตราการจ่ายมันประมาณกี่ตัวนะ แต่ผมว่าน่าจะประมาณ3ตัวนะท่านผู้ชม โอเค scatter 3ตัวท่านผู้ชม bet 4 บาทนะ feature ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม มีตัว win ด้วยนะ ตัว Y นะท่านผู้ชม มาละ คูณ4นะท่านผู้ชม อ๋อมันจะเป็น feature แบบค้างไว้นะท่านผู้ชมนะ คูณ6นะครับ ตัว win มันจะเพิ่มทีละ2นะท่านผู้ชม คูณ8ไปแล้วนะครับ ยังเหลืออีก6หมุนนะครับ คูณ10นะท่านผู้ชม แต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้มาละ เรียบร้อยไป มันจะต่อเรื่อยๆนะท่านผู้ชม 3 บาทนะ 44 บาทนะท่านผู้ชม อีโมจินะครับผม เกมอีโมจินะท่านผู้ชม ล่าสุดคูณ16ไปแล้ว ไป เอาต่อเว้ยเพื่อน น้อยนะ เพราะผม bet น้อยมันเลยน้อยๆเลยนะ แต่ดูจากท่าทางของเกมมันน่าจะแตกดีนะท่านผู้ชมนะ เกมที่แนะนำผมก็แนะนำเกมที่ไม่แนะนำก็ไม่แนะนำนะ ก็ได้มาที่100กว่าบาท 105 บาทนะท่านผู้ชม ไปกันต่อนะครับ อีโมจินะ ยังไง ยังไง มาต่อเปล่า เรียบร้อยนะท่านผู้ชม บิด400นะครับ อีโมจินะท่านผู้ชม ไปกันต่อนะท่านผู้ชม เกมค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมนะ เหมือนเป็น feature ที่ไหลต่อเนื่องนะ scatter ต้องมาแล้วป่ะ มาต่อเว้ย ต่อไปเพื่อน ยังมานะ ยังมานะ มา โอเคนะไม่มานะผู้ชม ไปต่อครับผู้ชม ก็ใครที่อยากเล่นเกมนี้นะกำลังสนใจนะผมก็จะกดลิงก์ทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมนะ สามารถไปเล่นกันได้เลยนะครับผมนะ เกมใหม่ในค่าย PG นะผู้ชมต้องไม่พลาดนะครับ มาดูกันว่าจะแตกอีกหรือเปล่านะเบ็ดละ20นะผู้ชม ปะเบียร์มาครับ ไประเบิดมา66 บาทเองนะ น้อยนะ ถ้าไม่มีฟรีเกมก็โอ้ยช็อตนี้ว่ายังไง ว่ายังไงว่ายังไงเต็มหน้าไป คูณ8เรียบร้อยท่านผู้ชม 1,000นะ โอเคช็อตเมื่อกี้ก็แตกสวยอยู่นะครับ คูณ2นะ มา เรียงไปเพื่อน ไปต่อ ไปต่อได้ไหม ยังมีอยู่นะยังมีอีกนะยังมีอีกนะครับ มาต่อระเบิด มาระเบิดหน่อยระเบิดระเบิด เข้า scatter ตาแรกเหมือนจะไม่เข้าอีกเลยนะครับผมนะ Emoji Riches นะผมนะฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะช่องนักปั่นมือสมัครเล่นนะ น้อยนะคูณเยอะนะเกียนะ มาเว้ย ขี้มา มาเบียร์มาต่อ มาผู้ชมครับผม ต่อครับต่อครับผม ยังมีตัวเชื่อมยังมีตัวเชื่อม ไปต่อได้ไหมอยากหยุด โอ้โห นึกว่าจะเยอะนะ ไปต่อผู้ชมนะยาวๆไป โอ้โห ตัววินเหมือนจะดีนะท่านผู้ชม มาต่อ มาต่อได้ไหม อย่าต่อดิ เรียบร้อยนะท่านผู้ชม 400 นะ โอเคนะ ถ้าในเข้าในฟรีเกมนี่มันก็น่าจะเยอะนะ ก็ยังเป็นเกมที่แบบว่าต่อทุนเรื่อยๆนะท่านผู้ชม มาดูกันว่า scatter รอบ2จะมาอีกหรือเปล่านะครับ โอเค ก็กลับมาอยู่ที่ 800 นะ 700 นะ ก็ยังไม่ขาดทุนก็โอเคนะครับ ต่อไป ไป 10 หมุนนะครับผม 10 หมุนจบแป๊บเดียวนะครับผมนะท่านผู้ชม ไปเว้ยเพื่อน มาหน่อย ช็อตสวยๆต้องมาแล้วแหละ คิดว่ามันกำลังจะมาแล้วนะ ไป scatter เพื่อน ฉันรอนายอยู่ นายไม่เห็นมาเลย Scatter เพื่อน ก็ยังน้อยอยู่นะท่านผู้ชม จะมารอบเดียวจริงๆเหรอวะ เอา จัดไป จัดไป ตัวอีโมจิที่เป็นตัวยิ้มไม่เคยมานะ มันเหมือนจะเป็นตัวแพงอะนะ ต้องเข้าเนื้อใช่ไหมถึงจะได้ใจเธอ มาน้ำชม ลุ้นต่อ ไป เริ่ม10เริ่มหนักแล้วนะ เริ่มหนักแล้วตอนนี้ เอาไง จะหยุดแค่นี้หรือต้องไปต่อ โห ดูจากทรงน่าจะได้หยุดนะท่านผู้ชม ไม่ไหวนะครับ มันไม่แตกนะฮะ มันฟรีเกมเข้ายากมาก ขอหน่อยก็ไม่ได้ โอ้โห เกมไหนที่มันแตกดีผมก็แนะนำนะ ที่มันไม่แตกก็ไม่แนะนำนะท่านผู้ชม ไป โอ้โห ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะท่านผู้ชม ชื่นชอบคลิปผมนะครับ มาอีก 30 กว่าหมุนนะครับ ดูว่าฟรีเกมจะมาให้เราหรือเปล่านะท่านผู้ชม มาหน่อยเว้ย ไม่น่ารอดนะ เหลือ200สุดท้ายนะท่านผู้ชม โอ้โห มันจะจบอย่างนี้จริงๆเหรอ ไม่น่ารอดนะ 14 หมุนนะครับ จะรอดหรือเปล่านะ 4หมุนนะครับ ที่เหลือผมจะเบ็ดมือนะคุณผู้ชม ก็เบ็ดมาเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะตอนนี้นะ ไม่ใช่ดิ 15 นาทีนะครับผมนะ ไม่มีอะไรดีเลยนะ ไม่ใช่ มันเป็นว่าบางจังหวะเกมด้วยนะคุณผู้ชม ไปอีก 4-5 ตานะจบ จบไปเลย ระเบิดมานะ แล้วไงต่อ แล้วยังไงต่อ หมดนะคุณผู้ชม จบครับ หมดครับผม หมด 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 ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ สำหรับวันนี้นักปั่นมือสมัครเล่นขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ